โอเค การล้างท้องล้างสารพิษทุกคนคิดว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ ตอนเด็กๆพี่หมอนึกภาพอารมณ์แบบขุนแผนผ่าท้องนางบัวคลี่อ่ะ แล้วก็เอานางเข้าไปคลุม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 ข้างใน แต่พอมาเรียนหมอแล้วไม่ใช่เลยครับ การล้างท้องเนี่ยเรียกว่า gastric lavage คือเราล้างแค่ในกระเพาะอาหารนะครับ เวลาเรากินอะไรเข้าไปพวกสารพิษเนี่ยมันไปอยู่ในกระเพาะอาหาร ไม่ต้องไปล้างทั้งในท้อง และไม่ใช่ว่าผ่าเปิดกระเพาะอาหารเข้าไปล้างด้วยนะ อันนั้นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เราจะสอดท่อเข้าไปครับ เรียกว่า เอ็น จี tube naso คือจมูก gastric ก็คือกระเพาะอาหาร ก็คือว่าท่อเนี่ยเข้าจมูกไปถึงกระเพาะอาหาร ซึ่งตอนพี่หมอเป็นนักศึกษาแพทย์ต้องหัดใส่กันเอง เจ็บมากครับ ใส่ไม่ดีได้เลือด อ่ะ พอใส่ไปแล้วก็ดูดเอาของในกระเพาะอาหารออกก่อน แล้วก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปล้าง แล้วก็ดูดออก ล้างดูดออก ล้างดูดออก ล้างดูดออกอยู่เงี้ยฮะ รวมๆแล้วห้าลิตรสิบลิตรเลย ล้างออกมาจนมันใสเลยนะ พอนึกออกแล้วเนอะประเด็นคือถ้าเราเป็นคนโดนใส่ เอ็น จี tube ว่าจะทำยังไงดี ต้องใจสู้หน่อยนะ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วช่วยคุณหมอกลืนอีท่อเนี่ยเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดเลยครับ ให้ได้รอบเดียวจบเลย ไหนใครเคยโดนล้างท้องบ้างครับ ใครเคยโดนใส่ เอ็น จี tube บ้าง